ครับปลาอีหลี อืมอืม อืม อืมบ่เขา อืมบ่เขาก็เกีย อืมเขาละผู้ชม อืมตัวบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ใหญ่ ประมาณสองโลถึงสมบูรณ์ พาท่านผู้ชมมายามเบ็ดปลาโดครับ เมื่อวานผมใส่เบ็ดปลาโดไปซี่หลังครับเงียกบ แล้วมาลุ้นบ้างครับเบ็ดซี่หลังสิมีปลาโดมากินบ่ นี่ครับสองหลังแหลกนี่ต้นหนาโอ้มีอยู่ครับพุ่น ดึงแล้วครับดึงแล้วพุ่น มีอยู่ พุ่น ดึงเพียกจมน้ำปวดปวดเจ้าพุ่นครับพุ่น นี่ครับใส่เส้นนี้สองหลังครับ นี่หลังนี่บ่กินครับนี่ กินหลังเดียวนี่ครับ เดี๋ยวแนวตักก่อน แนวตักก่อนท่านผู้ชม ครับกินอยู่นี่ ครับดึงเสียกอยู่ ครับดึงอยู่นี่ อืม ตัวใหญ่ตัวท่านผู้ชม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม อืม ใหญ่เลย เหยื่อกบครับท่านผู้ชม ใช้เส้นละสองหลัง ทดสอบเบื้องซีหลังครับเมื่อวาน ซื้อกบน้ำรถแม่ค้า กบสี่ตัว อืม ขาดเลยเบ็ด เสียก ครับใส่ไงครับ ยกพกไปก่อน แล้วไปลุ่นอีกสองหลังครับ แล้วไปลุ่นอีกสองหลังอยู่ฟังพุ่น ปลามากินบ่ ใส่ฟังละสองหลังครับ ใส่ใหญ่ดีอยู่ พี่นี่น้ำมูลมาท่านขึ้นครับฝนมาท่านมา มีเมื่อคืนนี่ตกลิ้นมัดคืน มีรุ่นครับมีรุ่นท่านผู้ชม ดึงอยู่พุ่นครับ เพียกเพียกเตียงอยู่ มันเงียดินนี่มันปลากินเบ็ดน้อยเนาะมันอยู่ไกล แต่ว่าเพียกจมน้ำมุบมุบอยู่ เงียปะน่ะที่ดึงแห้งปานนั้นนะ เงียก็ที่ดึงเพียกจมมุบมุบปานนั้นเดี๋ยวนี้ อาจจะเป็นปลานะ นี่ครับ อีกสองหลังใส่ไปสี่หลัง อืม น่าจะเป็นปลานะครับมันดึงแห้งอยู่นั่น ท่านเห็นมาท่านผู้ชม ทุกกไผ่ ปลาปลาปลาท่านผู้ชมปลาแบบ เงียบดึงแห้งปลานี่หรอ เออปลาปลาปลา เดี๋ยวมาลุ้นครับท่านผู้ชมมาลุ้นใส่ไงป่ะนี่ เดี๋ยวแนวตักก่อนท่านผู้ชมเอาแนวตักก่อน ปลาปลานั่น น่าเห็นหลังอยู่ ปลาอีหลี ปลาปลาอีหลี อืมอืม อืม อืมบ่เขา อืมก็บ่เขาก็เกีย อืมเขาละผู้ชม อืมตัวบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ใหญ่ ประมาณสองโลถึงสมบูรณ์อืม โลกลัวสองโลนี่นะ เบ็ดสี่หลังได้สองแต้มท่านผู้ชม คืออยู่ ผมจะเตือนลงน้ำ ครับท่านผู้ชมเบ็ดสองเบ็ดสี่หลัง ได้สองตัว ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม ได้สองแต้ม แต้มแรกนั่นใหญ่อยู่นั่นประมาณสี่โลพุ่นละ แต่ว่าแต้มนี้นี่ ประมาณสองโลถึงสมบูรณ์ ใส่เบ็ดเหยื่อกบใส่สี่หลังครับ ใส่สี่หลังกินสองหลังบ่กินสองหลังครับ ครับแม่น้ำมูล ใส่น้ำฟังแม่น้ำมูลครับ ใส่น้ำอุ้มใหม่ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม